วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะกรรมการมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทส และผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนำนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทสรุ่นที่สิบสองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานทุนพร้อมกับนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานดีเด่นรุ่นที่เก้าและครูดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติและนำคณะนักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่สามรุ่นที่สี่รุ่นที่ห้าที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีตามหลักสูตรหกปีตามหลักสูตรห้าปีและตามหลักสูตรสี่ปีปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทซึ่งต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการทุนการศึกษาพระราชทานด้วยทุนทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินจากผู้บริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลพร้อมกับจัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขึ้น เรียกโดยย่อว่ามทส ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสองโดยมีนักเรียนที่ได้รับทุนพระราชทานมทสแล้ว สิบเอ็ด รุ่นจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนซึ่งได้รับโอกาสเรียนต่อเนื่องในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายถึงปริญญาตรีหรือเทียบเท่าทั้งยังได้รับการเพิ่มพูนทักษะการเรียนรู้รอบด้านให้มีทักษะอาชีพทักษะชีวิตมีทัศนคติที่ดีมีจิตอาสาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ปัจจุบันมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีรวมห้ารุ่นจำนวนหกร้อยคนส่วนใหญ่ทำงานแล้วทั้งในภาครัฐและเอกชนและร้อยละเจ็ดสิบคืนถิ่นกลับไปทำงานในภูมิภาคและจังหวัดที่รับทุน โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทแก่นักเรียนทุนและคณะครูเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนและประกอบอาชีพต่อไป